สูตร B เนี่ยจะเป็นเม็ดสีม่วงสีเหลืองสีแดงนะครับ สูตร B ส่วนสูตร A ของเราก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นสีเขียวล้วนนะ บางทีเนี่ยเขาก็มาซุกตัวนะครับ เขาไม่ได้นอนในกล่องไม้ 100% เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ เขามานอน ตากไฟด้วยนะ ก้อนเงินนี่กินแบบเป็นศิลปะนะครับ กินทีละครึ่งนะครับ นิสัยต่างกันในเวลากินนะ จะไม่ค่อยงับทีละเม็ด2เม็ดเข้าเหมือนกับก้อนทองนะครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับผม นี่อยู่กับ2ก้อนเงินก้อนทองครับในเวลาเย็นนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาอาหารเย็นของเขานะ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้ถ่ายตอนเขากินให้ดูนะว่าเขากินอะไรกันบ้างนะครับผม วันนี้ก็เป็นสูตร AB นะครับ อย่างที่เห็นกันนะครับผม จะเป็นเม็ดสีเขียวแล้วก็เม็ดสีต่างๆนะ สูตร B เนี่ยจะเป็นเม็ดสีม่วงสีเหลืองสีแดงนะครับ สูตร B ส่วนสูตร A ของเราก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นสีเขียวล้วนนะ จะเป็นอาหารหญ้าบดผสม กับกระบองเพชรนะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ อาหาร อันนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันไม่ค่อยเละนะ แล้วก็ไม่ค่อยเลอะน้องด้วยนะครับ เวลาที่น้องกินนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็มีคือยูริกเยอะนะ แล้วก็น้องก็จะกินน้ำเยอะ แต่ ยูริกนั้น ถ้าเขากินน้ำเยอะก็จะไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ แต่ถ้าเต่าเรานะแช่น้ำน้อยเนี่ย มีเวลากินน้ำที่ แบบว่า 2-3 วันกินทีเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่ยูริกเนี่ยจะจับตัวเป็นก้อนได้นะครับ ก็ต้องให้เต่าของเราได้กินน้ำทุกวันนะ จะเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็ ทำให้ยูริกนั้นไม่จับตัวกลายเป็นนิ่วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังกินเนาะ ส่วนสภาพตู้เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น อันนี้ไม่ใช่อึ นะครับ เป็นพวก หญ้านะครับ หญ้าบดแล้วก็มีอึด้วยนะ ไม่ใช่อึ 100% นะ มีอึด้วย แต่ก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ ขุยมะพร้าวนะครับ แต่มันปนกับอึนะครับ มันก็เลยดูเป็นแบบ เขียวๆไปหมดเลยนะ เพราะผมใส่ขุยมะพร้าวด้วย เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ พออากาศเย็นเนี่ยกลางคืนเนี่ยเขาหนาวนะครับ พื้นกระจกเนี่ยมันเย็นมากนะ เลยต้องใช้พวก ขุยมะพร้าวเนี่ยมาใส่นะครับ พอขุยมะพร้าวเนี่ยปนกับอึเขาก็เลยเป็นสีนี้นะ เขียวไปเลย นะครับแล้วก็มีพวกหญ้าหั่นด้วยนะ ปนกันเพื่อให้ได้รับความอบอุ่นในเวลากลางคืนนะครับ บางทีเนี่ยเขาก็มาซุกตัวนะครับเขาไม่ได้นอนในกล่องไม้ 100% เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเขามานอน ตากไฟด้วยนะ มานอนอยู่ตรงเนี้ยตรงที่ไฟเราเปิดนะครับ เพราะว่ากลางคืนเขาเย็นเนาะเขาก็จะมานอนอยู่ตรงนี้นะ พอเขาเย็นเขาก็จะมา นอนตรงนี้แล้วก็ คลุกเคล้ากับ ขุยมะพร้าวของเขานะครับเพื่อให้รับความอบอุ่นนะครับผม อันนี้ก็กำลังกินอาหารนะ น่าจะหมดไวอยู่นะครับเพราะว่า กินเร็วเหลือเกินนะครับกินเม็ดต่อเม็ดเลยไหม ก้อนทองเนี่ยจะกินแบบว่า งับเป็นเม็ดเป็นเม็ดเข้าปากนะครับ ส่วนก้อนเงินเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับก้อนเงินเนี่ยจะกัดเหมือนกัดชิมนะครับ กัดทีละครึ่งทีละครึ่งนะจึงกินช้ากว่าก้อนทองนะครับผม เห็นไหมดูการกินนะครับ จะเห็นความแตกต่างนะสองตัวนี้ ก้อนทองเนี่ยจะกินแบบไม่ค่อยจะลิ้มรสเท่าไหร่ครับรีบกินเพื่อเอาอิ่มอย่างเดียวนะ ก้อนเงินเนี่ยจะกัดติดปากเฉยๆนะเห็นไหม กัดกินทีละครึ่งเม็ดบ้างเนี่ยแล้วก็กินเต็มเม็ดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะแต่ก้อนทองเนี่ยจะกิน แบบ ถ้าเอายังไงเรียกตะกะตะกามก็ว่าได้นะครับกินแบบ กลัวน้องแย่งนะ ก้อนเงินนี่กินแบบเป็นศิลปะนะครับกินทีละครึ่งนะครับนิสัยต่างกันในเวลากินนะ จะไม่ค่อยงับทีละเม็ดสองเม็ดเข้าเหมือนกับก้อนทองนะครับผม ความแตกต่างของเขาเนาะ ก็จะมีภาพสั่นๆเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า นั่งถ่ายเนาะมันก็ค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงนะครับ ก็มีคนบอกว่าตู้เนี่ยแคบไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะให้ดูแบบมุมกว้างนะว่าแคบไหมนะ นี่นะครับเขาอยู่กันแบบนี่นะกว้างๆนี้เลยนะ กว้างๆประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าจะแคบไปหรือยังนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันได้นะไม่ค่อยจะปีนกันเท่าไหร่นะครับ จะอยู่กันประมาณนี้เนาะ นี่กำลังกินนะครับข้อเสียของการให้อาหารแบบนี้นะเขาปีนขึ้นไปเห็นไหมพอปีนขึ้นไปก็จะเหยียบเละนะครับ ถ้าทางให้ดีเนี่ยควรจะมีแบบถาดที่เป็นลูกกรงกั้นนะครับจะดีมากเลยนะเพื่อให้เขาเนี่ยไม่ปีนขึ้นไปนะครับ อย่างเนี้ยอย่างก้อนทองเนี่ยปีนขึ้นไปเห็นไหม ขึ้นไปแล้ว ที่ขึ้นไปไม่ใช่อะไรนะครับห่วงนะห่วงเพราะต้องการเนี่ยไม่ให้น้องกินนะครับตัวเองต้องกินคนเดียวนะ ทั้งที่ตรงใกล้ปากตัวเองก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เห็นก้อนเงินกัดตรงไหนก็จะกินตรงนั้นนะครับ พยายามจะเข้ามาใกล้ก้อนเงินมากที่สุด เพื่อจะไม่ให้น้องได้กินนะ เคยลองแยกกันนะครับ ลองแยกถาดแล้วนะ ลองแยกก็เหมือนเดิมนะครับ มาเบียดถาดของน้องเสมอ บางทีน้องก็ขึ้นไปเบียดถาดพี่นะครับ สลับกันไปนะ แต่ถาดเดียวกันเนี่ยดีที่สุดนะ เดี๋ยวผมขอ พักกล้องแป๊บนึงนะ เพราะว่าต้องขยับ ก้อนทองออกก่อนนะ ก้อนเงินไม่ได้กินแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ขยับก้อนเงินออกไปนะ ไม่ใช่ขยับก้อนทองออกนะครับ ถอยหลังไปนิดนึงนะ แล้วก็ให้ ก้อนเงินได้มีโอกาสเดินหน้าขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก้อนเงินจะไม่ได้กินนะครับ พอก้อนทองบังหมดปุ๊บ ก้อนเงินก็จะไปนอนนะครับ ก็จะกินไม่อิ่มนะ แต่ก็จะตื่นมากลางดึกนะครับ ปัญหาก็คือเราจะไม่ได้นอนนะครับ เพราะว่าก้อนเงินเนี่ยจะชนขอบตู้นะ นี่ก็ปล่อยเขากินกันอยู่เนาะ เป็นอะไรที่ น่าดีใจนะ ถ้าเอาดีจริงๆนะ อากาศก็เย็นนะครับ อากาศเย็นเต่าจะกินน้อยนะ แต่สองก้อนเงินก้อนทองเนี่ย อากาศเย็นกินเยอะดูเห็นไหม เหมือนเดิมเลยครับ ขึ้นมา เบียดก้อนเงินนะ เพื่อจะบังอาหาร พอก้อนเงินถอยก็ ขยับกลับมากินที่เก่า เห็นไหม นี่คืออาการหวงอาหารนะ แล้วก็ขยับหนีนะครับ เดี๋ยวก็เป็นทีของก้อนเงินจะได้กลับมากินแล้วนะครับ ก้อนทองหันไปทางนู้นละ ก้อนใหญ่ๆนั่นคืออึเขานะ เนี่ยที่เขาดมๆอยู่นะครับ อึก้อนทองนะครับผม ยังไม่ได้เก็บออกนะ เพราะว่าตอนนี้อากาศเย็นก็จะไม่อยากจะเก็บอะไรออกนะครับ อยากให้ เขาอุ่นนะ พวกเศษอะไรเนี่ยพวกเนี้ย เวลากลางคืนเนี่ยมันอุ่นมากเลยนะ ผมเคยลองเอามือแบบไปจับดูนะ อุ่นนะครับ พวกกองอึกองอะไรเขาเนี่ย พอมันแห้งแล้วแบบมันดูด ซับเอาแสงจากหลอดไฟนะครับ เข้าไปเนาะ มันจะอุ่นมากเลยนะครับ น้องก็จะนอนสบายหน่อย แต่ถ้าเราเก็บออกหมดเลยเนี่ย เป็นกระจก ล้วนๆนะครับ พื้นเย็นเจี๊ยบเลยนะ เขาก็จะไปแบบ ไปแย่งกันเบียดอยู่ตรงกล่องไม้นะครับ พอเบียดกล่องไม้มากๆก็จะปีนกันนะ พอปีนกันก็จะเป็นแผล นี่จะเห็นร่องรอยของการแบบเบียดกันนะครับ กล่องไม้นี่ทะลุเป็นรูไปเลยนะ อันนี้เขาเบียดกันนะครับ เบียดกันรุนแรงมากนะครับ กลางคืนเนี่ย เบียดกันจนกล่องเป็นรูนี่เลยนะ แต่พอเราไม่เก็บเอาพวก เศษขยะของเขาออกนะครับ เขาก็จะมานอน อยู่ตรงนี้บ้างนะครับ ตรงมุมนู้นบ้างนะครับ มุมที่เป็นกองใหญ่ๆนู่นด้วยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะอิ่มแล้วอาหารก็เหลือประมาณช้อนหนึ่งอะ คิดเป็นอัตราส่วนแล้วจาก6ช้อนที่เราใส่เข้าไปนะครับอย่างละ3ช้อนนะ นี่ก้อนเงินก็ เหมือนรอโอกาสนะครับ จะหาที่นอนแล้วแหละ ดูท่าว่าน่าจะ เริ่มอิ่มกันแล้วนะครับ เริ่มอิ่มกันแล้ว ก้อนทองเนี่ยนะครับไปหาที่นอนแล้วจองแล้ว ก้อนเงินส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้นอนในกล่องไม้แล้วนะเพราะว่า ไม่อยากจะทะเลาะกับก้อนทองนะครับทะเลาะกันทีไรเนี่ย ก้อนเงินก็จะแพ้ตลอดนะเพราะว่าก้อนทองเขาตัวใหญ่กว่าเนาะ ตัวใหญ่กว่าก็จะ เบียดน้องครับกระเด็น นะเบียดน้องกระเด็น กระเด็นปุ๊บก้อนทองก็ได้นอนนะเห็นไหมเขาจะนอนเต็มรามเลย เต็มบล็อกของเขาเลยก้อนเงินจะไม่ค่อยมาซุกอยู่ตรงนี้นะ สุดท้ายนะครับก้อนเงินกลับมากินอีกแล้วนะครับ เพราะว่าก้อนทองเนี่ยถอยหนีไปแล้ว ไม่รู้จะห่วงไว้ทำไมนะ ท้ายก็ก้อนเงินเก็บตกทุกทีนะครับ เก็บตกหมดทุกทีนะครับ ไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะ เพราะว่าก้อนเงินเนี่ยจะกินสุดท้ายตลอดนะ น่าจะหมดนะครับในกองนี้ ถ้าเหลือก็ไม่น่าจะเกิน 3-4 เม็ดนะครับเป็นเรื่องปกติเนาะ นี่ก็ฝุ่นเกาะหลังนะครับ ฝุ่นจาก ตู้นี่แหละครับที่พอเขาเดินเล่นกันเนาะแล้วก็ มีการปีนกันบ้างนะเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ว่าจะตู้ใหญ่ตู้เล็ก เขาก็ปีนกันอยู่แล้วนะ นี่ครับก้อนเงินกินต่อ เก็บที่เหลือนะ ส่วนก้อนทองอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ ได้ที่นอนแล้ว สบายตัวแล้วนะครับสบายตัวแล้ว ไม่ค่อยเย็นพื้นนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไป เกลี่ยเอาที่กองอยู่มุมตู้นะครับมากระจายให้ทั่วตู้เนาะเพราะว่าก้อนเงินนะจะมานอนตรงกลางตู้นะครับ เพื่อรับแสงเนาะช่วงนี้ปิดไฟดึกมากนะครับบางที5 ทุ่มนะครับ4 ทุ่ม5 ทุ่มนะครับผมถึงปิดไฟให้เขานะ เพราะว่า อากาศมันเย็นนะครับ เขาก็ต้องการความอบอุ่นนิดนึงนะ เพื่อให้เขาหลับสบายนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเช่นเคยนะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับสองก้อนเงินก้อนทองด้วย1ไลค์1แชร์ครับ1ผู้ติดตามนะครับเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับการทำคลิปต่อๆไปสำหรับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะครับ เห็นไหมเขามีการวักขึ้นหลังนะเพราะว่า มันอุ่นนะเห็นไหมดูหลังนู่น ฝุ่นนะครับเมื่อกี้วักขึ้นไปนะ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย